อยากจะพูดทักทายเป็นภาษาเกาหลีกันจริงๆนะครับ สวัสดีครับ เอาเป็นภาษาไทยไปก่อนละกัน ต้อนรับเข้าสู่ Club Hi Friend กับ You Wonder Trip Romantic Date with Chain in Korea นั่นเองนะครับ วันนี้ไปกับเชนแล้วก็ผู้โชคดีครับ อยู่กันที่ Lotte World นั่นเองสวนสนุกที่มีชื่อเสียงมากๆของประเทศเกาหลีใต้ครับ วันนี้เนี่ยพวกเราจะไปต่อกันที่โซนของ Star Avenue รับรองว่าสาวก K-pop ทุกคนนะครับ ถ้ามาอยู่ในโซนนี้แล้วต้องกรี๊ดกันสลบแน่ๆครับ
เอามากเลย เริ่มมองอะไร
ที่ Star Avenue แห่งนี้นะครับเขามีการจัด display แล้วก็รวบรวมสินค้าพรีเมียมของศิลปินแนวหน้าของพวกเขามาไว้ที่นี่ ใครที่เป็นคอเกาหลีรับรองว่าต้องเกิดอาการแบบนี้แน่ๆโอ้โห ตอนนี้ปล่อยให้น้องๆเขาได้สนุกกับการร้องคาราโอเกะกันก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยระหว่างพักเราไปชมไฮไลท์กันดีกว่า ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ชมอะไรช่วงหน้ากันบ้าง มาเที่ยวเกาหลีกับเชนกับไปกันทั้งทีกับ You Wonder Trip รับรองไม่ธรรมดาครับ
ไม่รักไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหัวใจขอยอมรักแล้วไม่ยอมของก็ไม่ยอมให้เธอที่เหงามาตลอดคงต้องจอดทั้งหัว
ก่อนจะออกเดินทางกันต่อนะครับ ต้องขอเติมพลังกันสักหน่อยกับคาวบินะครับ หรือว่าหมูย่างเกาหลีนั่นเอง บอกได้คำเดียวครับว่าเลิศมากๆ
เธอห่วงใยเธอห่วงกันก็แปลเป็นคำว่าหุ่นวายเธอคอยถามว่าเหนื่อยไหมกลับมองไหม
เย้
เย้เอาละครับ
เอาละครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับพี่ไป
ตลาดอินแซดงครับก็
ตลาดอินซาดง
จะเป็นที่ที่เดินช้อปปิ้งเขาเรียกว่าเป็นถนนวัฒนธรรมครับ
แห่งวัฒนธรรมถ้าเกิดเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คือข้าวสารนั่นเอง
ถนนศิลปะ ครับผมซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีของทำมือของ ดี ไอ วาย นะครับหรือว่าศิลปะต่างๆ
ครับ
รูปวาดอะไรที่แบบติดๆนิดนึง
ครับ
ที่นี่ก็จะมีอยู่ที่ถนนเส้นนี้นะครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน
เพื่อ ไปเลยครับช้อปปิ้ง
ละลายซับ
โอเคครับ
เออ ใช่ไหม
ไปไหม
เหลือเหรอ
ไปไหม เออ
เหลือเหรอ
เอาไปเลย
เอาไป
ก็รู้เป็นเอามากเลย เริ่มมองอะไร เป็นสิ่งเธอ อยากลองเข้าไป คลิกดูที่ใจ เธอสักล้านวิวแค่เพียงจ้องตาเธอ ทำใจฉันเปลว อยากให้เธอรู้ว่ามีใครไม่รู้ว่าใจมันลอยไปอยู่ ที่เธอ พยายามจะห้ามเท่าไรมันชอบจะไปกดไลค์ให้เธอ ก็ไม่อยากคิดแล้วก็ยังจะคิดก็เธอมันเกิน
เอาละครับเสร็จเรียบร้อยจากตลาดอินซาดงนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับ โอ้โห
โอ้ยหมดตัวทีเดียวนะครับ
หมดตัวเลยครับ
ไม่ใช่เรานะครับ
ใช่แล้วผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ
ผมด้วยครับ
สาวๆได้อะไรครับวันนี้
เยี่ยมเลย
โอ้ได้เครื่องสำอาง
ได้ของ handmade
ได้ของ คิคุอโนเนะนะครับ
อ่าข้างนี้ได้เลยมั้งครับ
เครื่องสำอางค่ะ
อ่าแน่นอน
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะไปคลองคลองชื่ออะไรผมยังจำไม่ได้แต่ว่ารู้ชอง
เอ
ชองเกซอน
อ่าชองเกซอน
ชองเกซอน
คลองนี้มีความสำคัญยังไงครับ
เป็นเหมือนคลองแสนแสบบ้านเราเมื่อก่อน แต่ตอนนี้เขาทำใหม่
อ่าแต่ ครับ
ให้มันสวยขึ้นแล้วก็มีเรื่องเล่าด้วย
ฮะ
นะเหมือนเหมือนไกด์เรา
ครับ
คือมันจะมีแบบว่าเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นบ่อน้ำเป็นอ่าง
บ่อบ่อน้ำอยู่ตรงกลางใครโยนเหรียญลงไปตรงกลางคลองชองเกซอนเนี่ย
ใช่
อ่าก็
แล้วก็เกิดกับไกด์เราจริงๆ
ครับ
คือไกด์เราเนี่ยก็เป็นอารมณ์แบบอยากลองของนะครับ
อืม
ก็เลยหันหลังแล้วก็โยนผ่านวางขาไป
ครับ
มันลงขึ้นมา
ครับ
ทุกวันนี้ยังไม่ได้กลับไทยเลย
ลองของหรือเล่นของก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆ
เออแต่ว่า ครับ
เอ่อคลองแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ที่โรแมนติกเออเดี๋ยวเราไปเดินเล่นชิลๆกันก่อนที่จะไป
ครับ โรแมนติกใช่ โรแมนติก with เชนแต่เดี๋ยวเชนจะรอบนรถ
ทานมื้อค่ำ
เพราะเชนเมื่อย
ไม่ได้ลงไปด้วยกัน
โอเค ไปกันเลย
อ้าว
วู
ไปเล้ย
มาถึงอีกร้านหนึ่งครับของชาวเคป๊อปต้องรู้จักกันแน่นอน นั่นก็คือพิซซ่ามีสรังนั่นเอง ดูจากการตกแต่งร้านนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องสืบเลยทีเดียวนะครับ ร้านนี้เนี่ยเป็นของคุณพ่อของเซียจุนซูหนึ่งในสมาชิกของดงบังชิงกินั่นเองครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่ร้านพิซซ่ามีซารังนั่นเองนะครับก็แน่นอนเป็นเจ้าของเนี่ยเป็นคุณพ่อของหนึ่งหนุ่มในดงบังชิงกิแล้วก็นี่ครับหน้าตาพิซซ่าเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่ง จริงๆอ่ะมันเต็มถาดแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็ด้วยความหิวเพราะว่าเราใช้พลังงานกันมามากมายนะครับวันนี้เราก็เลยจะต้อง รับประทาน อย่าอิจฉาผมครับแต่ว่าไม่ต้องเชื่อผมว่าอร่อยเดี๋ยวผมจะทานให้ดูเป็น ตัวอย่างครับเห็นไหมครับเห็นควันร้อนๆออกมาไหมครับนี่แหละครับ อย่างน้อยก็มาถึงแล้วอ่ะ คุณพ่อดงบังชิงกิอ่ะ อร่อยมากครับ
จนน้ำในตามันเอ่อและรินไหลไขว่คว้าเท่าไร ไม่พบเธอ
อร่อยค่ะ อร่อยมาก พี่เต้ยอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ชีสอร่อยดีหอม
อยากกินมานานแล้วค่ะพิซซ่าร้านนี้พิซซ่าของร้านเซียจุนซูนะคะ
ต้องมาดูตรงนี้ค่ะ ที่พิซซ่าที่ไหนคะที่จะมีแตงกวาดองแบบนี้นะคะ แบบว่ามันสุดยอดมาก <laughs> แต่แต่เขาแบบกินกินกับพิซซ่าอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาให้กินกับพิซซ่าหรือเปล่าแต่ว่าให้มาก็คงกินกับพิซซ่าก็อร่อยดีค่ะ
คนแพ้ อ่อนแอเกินไปเมื่อไม่มีเธอ ได้ฟังเสียงที่ขัดหูก็ดีกว่าอยู่แล้วเงียบงันมีเธอคอยติดตาม
เอาละครับ สวัสดีชาวรายการ Club Hi Friend นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ Lotte World ที่เกาหลีนั่นเองนะครับ แล้วตุ๊กตาตัวนี้ครับจะเป็นของรางวัลสำหรับชาว Club Hi Friend ที่ทายเข้ามาถูกต้องครับ ว่าอาหารเกาหลีที่ไปชอบที่สุดคืออะไรครับ เค หนึ่ง บูโกกิ หรือว่าเนื้อย่างเกาหลี เค สอง บิบิมบับ หรือว่าข้าวยำเกาหลี ส่งคำตอบมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  ของรางวัลของเราก็คือตุ๊กตาลอตตี้จาก Lotte World นั่นเอง และสำหรับใครนะครับที่ร่วมสนุกกับประเด็น เอส เอ็ม เอส ของทางรายการ ทุกคนจะได้ลุ้นรับตุ๊กตาคาเซโอจากคาเซ่แฮนดิคราฟไปด้วยนะครับ